กลับมาชมกันต่อครับกับครอบครัวเด็กกำพร้าทั้ง 5 คน ที่ตอนนี้ต้องแยกย้ายไปอยู่กันคนละที่ เพราะคุณตั๋วผู้เป็นคนเลี้ยงดูรายได้ไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้ครับความหวังที่ทั้ง 5 คนจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนั้น เริ่มปรากฏให้เห็นขึ้นมาบ้างแล้วแหละครับ
ถ้าปลูกข้าวได้ถ้าปลูกได้เต็มพื้นที่เราจะได้อยู่ด้วยกันไม่ต้องไปไหนแล้วนะ เอาดี ถ้าปันสุขแล้วคุณตัวจะสบายใจพาเด็กกลับมาได้คุณตัวอยากจะได้ของปันสุขอะไร
อยากได้เป็นรถไถที่มาไถได้ครับ
รถไถมาไถนี่ได้
ใช่ครับ
มาไถมาปวนแล้วก็มีปลูกข้าวไปนะ
ครับผม
เอารถไถมาให้พี่ตัวผู้ที่มีจิตใจ เลี้ยงเด็กกำพร้านี้แล้วก็ไม่อยากจะเห็นเด็กที่เขาแยกกันทุกปีทุกปีนะเพราะฉะนั้นเอามาเป็นกำลังใจนะครับ มาเปิดดูชอบไม่ชอบเปิดตู้คอนเทนเนอร์มา นี่ เข้าไปจับเลย จะมีรถไถแล้วนะ อย่างนี้ไหวไหม20 ไร่ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวแล้วนะ
ไหวแล้วครับ
เนี่ยไอ้นี่ก็เป็นล้อยางเอาไว้เคลื่อนที่ได้นะไอ้ล้อเหล็กเนี่ยผมก็เห็นตามทุ่งนามันก็จะพรวนดินได้ใช่ไหม
ใช่ครับ โอ้ครับ
เด็กๆเราจะมีโอกาสอยู่ด้วยกันแล้วนะ
ค่ะ
นะ
เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วครับถ้ามีตัวนี้มาช่วยแรงเราอีกทีนึง
<laughs> เนอะ
ครับ
เอาละเด็กจะได้อยู่ด้วยกันแล้วครับเด็กๆดีใจแล้วนะดีไหมดีไหมท่านผู้ชม
นี่ครับ
น้องกิ้งยิ้มแล้วครับหัวเราะแล้วครับ
ยิ้ม <laughs> ยิ้มได้แล้วครับ
นะ น้องสือยิ้มแล้วเขายิ้มขึ้นมาแล้วนะครับ นะมองไปอนาคตแล้ว เอาให้สำเร็จนะ
ครับผม
แล้ววันไหนที่เขามาอยู่ด้วยกันต้องรีบมาบอกผมนะ
ครับ
เอาได้นะอันนี้ไหวไหมมันจะช้าไปไหมเนี่ย เพิ่มให้มันเร็วขึ้นได้ไหมกะว่ากี่ปีถึงจะกลับมาได้เนี่ยทำไปเนี่ย
ปีหน้าคงกลับมาแล้วครับ
ปีหน้าก็กลับนะ
ครับผม
ปีหน้านะเอาครึ่งปีพอไม่เอาผมอยากสัก3
ครับ
เดือนก็พอให้เขาเร็วหน่อย
ครับ ครับ
เอาอุปกรณ์เสริมดีกว่าไถดินได้เยอะๆดีไหมถ้ามันไถดินได้เร็วขึ้นเยอะขึ้นปลูกขึ้นก็ดีขึ้นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เอาอุปกรณ์เสริมมาเด็กจะได้กลับมาเร็วๆเจอกันเร็วๆไม่ไหวเด็กๆใจจะขาดอยู่แล้วยกออกมาเปิดมาดู ชอบไหม ลากมา เอาละ มันขาดเครื่องมือครับขาดเครื่องมือครับ เคยเห็นอย่างนี้ไหม
ไม่เคยครับ
เนี่ยเห็นไหมมันที่นั่งเลยเป็นยังไงแล้วจับไอ้ตัวนี้ใช่ไหมอันนี้พ่วงอยู่
จับ ครับ
ล้อมานี่เลย สวยไหม
สวยมากเลยครับ
นี่มาจากร้านไหนรู้ไหม เมืองขยายจักรกล อยุธยา รู้ข่าวเขาบอกว่าขอมาช่วยหน่อย เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ไม่ไหวเด็กๆต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ
เมืองขยายจักรกลอยุธยานี่เอามาช่วยตรงนี้อันนี้ประมาณ 100,000 โอ้ นะ ไปปลูกข้าวเร็วๆ พาเด็กๆมาอยู่ด้วยกันหนูจิ้งนะหนูครัวหนูสือจะได้อยู่ด้วยกันไม่ต้องไปไหนรอนิดนึง ยังไม่พอไปดูภาพอีกทีสิ มันไม่ทันก็จะไปไถเถยอะใช่ไหมมันต้องฆ่าหญ้าก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอายาฆ่าหญ้ามา เอาไปด้วยนะโอ้ยเป็นไง
ครับ
ดีไหม
ดีแล้วครับ
นะอันไหนเด็กๆช่วยได้จะช่วยไหมครับ ช่วยนะเด็กๆช่วยกันใหญ่นะพอไหมฆ่าหญ้าเสร็จปุ๊บมาไถมาหว่านอะไรต่างๆปลูกข้าว
ครับ
เอาโตเร็วๆหน่อย
ครับ
เอาปุ๋ยเร่งใบเร่งไอ้ก้านกิ่งอะไรไม่รู้ว่าข้าวเขาเอาปุ๋ยมาด้วยปุ๋ย เอาปุ๋ยมาด้วย นะ จะได้ทำเลยปลูกผักก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
ปุ๋ยปลูกผักปลูกหญ้าเยอะเอามาด้วย ทีนี้มองเห็นข้าวมาเยอะยัง
เยอะแล้วครับ
เต็ม20ไร่ได้แล้วนะ
ครับ
เกี่ยวข้าวอะไรมาปุ๊บแล้วก็ไปสีใช่ไหม
ครับ
อุ้ยมันต้องสีนี่
ครับต้องสีอีกทีนึง
แล้วไปฝากใครสีล่ะ
ต้องไป
ไม่ต้องไปแล้วเอาลงสีมาให้
โอ้
เอาลงสีมาด้วย เอาลงสีมาให้พี่ตัว เอามานะนี่ มันไม่ต้องใหญ่แค่นี้ได้ไหม
ได้แล้วครับ
ได้แล้วนะเอามาสีต่างๆพี่ตัวรู้มากกว่าผมเอาไปทำนะแล้วเผื่อจะไปรับจ้างนาข้างๆสีก็แล้วแต่พี่ตัว
ครับ ครับ ครับผมเราจะได้มาอยู่ด้วยกันแล้วครับ
โอ้
ถ้าว่ามีเครื่องมือมาช่วยเรา
ย
<chuckles>
ชื่นใจไหมท่านผู้ชม
ครับ
มั่นใจขึ้นแล้วนะ
ครับมั่นใจแล้วครับ
แล้วก็ออกไปทำนา
ขอบคุณมากเลยครับ
นะ แล้วเด็กๆเขาต้องทำนาด้วยไหมหรือว่าจะให้ทำไหมหรือว่าไง
อ่า เด็กๆก็ไปช่วยเวลาทำปักอะไรได้ครับ
เอาปักได้
ใช่ครับ
ออกเอาแล้วมันแดดร้อนเลยหน่อยใช่ไหมเอาไม่เป็นไร
ครับเด็กสู้อยู่แล้วครับ <chuckles>
เอาเด็กสู้อยู่แล้วแล้วพี่ตัวใส่ชุดอะไรมีชุดยัง
อ่า
เอาชุดให้มันแบบรอๆเลยเอาชุดไม่พี่ตัวมาชุดหนึ่งมา
ครับ
ชุดทำนา เอาอะไรไอ้รองเท้าหมวกอะไรให้ครบเลยนะพี่โอ มาไปตั้ง นะ
ครับ
ดีไหมดีไหม
ครับ
สวยงามนะเพราะว่าจะต้องย่ำในน้ำใช่ไหมพี่ตัวเดินไปข้างๆเลยมีบูทนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
กางเกงเอาแบบให้มันหลวมๆแบบที่ใส่แบบนี้เลย นะ แล้วก็เสื้อยืดกันแดดอะไรต่างๆแบบนี้เสื้อยาว
ด้วย ครับ
นะเอากันผ้าหน่อย
ครับครับ
แล้วก็ลงไปทำ แต่กี้บอกเด็กๆจะช่วยด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เอาไปเผื่อแล้วกันเผื่อชุดเด็กด้วยเอารองเท้าเด็กแต่ว่าเขาจะทำตอนไหนอยู่ที่พี่ตัว
ครับ <chuckles> ครับ
เอามาเลยยกมา เอามา เอาชุดเด็กๆด้วยนะให้เด็กๆด้วย อันนี้ของเด็กๆนะครับเนอะหนูช่วยทำไมหนูช่วยนะลูก
ช่วยค่ะ
แล้วหนูไม่กลัวเหนื่อยเหรอ
จะสู้ครับ
จะสู้ พอขายข้าวได้แล้วจะยังไงครับ
จะมาอยู่ด้วยกันครับ
ได้ยินไหมครับท่านผู้ชมจะได้มาอยู่ด้วยกัน หนูว้าง จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
หนูต้องอดทนนะ
ค่ะ
หนูจริงเป็นยังไงบ้างตอนนี้ดีใจไหมลูก
ดีแล้วค่ะ
นะหนูยิ้มได้นะเวลาหนูยิ้มน่ารักมากเลยนะ นะ พี่ตัวจะพาให้หนูมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ค่ะ
หนูดีใจไหม
ดีใจค่ะ
หนูชอบไปที่อื่นไหมครับ
ไม่ชอบค่ะ
หนูคิดถึงใครที่สุดครับ
พ่อแล้วก็ครอบครัวค่ะ
อ๋อพ่อและครอบครัวเรียกว่าเป็นพ่อใช่ไหมเนี่ยคนนี้ก็เป็นพ่อแทนไปเลยนะเอ้ามา เดี๋ยวดูที่นอนอีกทีสิ เด็กๆจะนอนอย่างเงี้ยเขาจะต้องอยู่ด้วยกันฉลองหน่อย เอาซาตินเขาบอกว่ามาฉลองเอามาให้เด็กๆให้ครบเลยมา เอาของซาตินมาให้เด็กๆหนูจะได้มีที่นอนของหนูเองเนอะ ครบ5ชุดเลยนะพี่โอ อ้าวเป็นของหนูแล้วนะ จะได้นอนอย่างสบายๆ เนอะอ้าวมาสุดท้าย ขนมไม่เคยกินเลย
ไม่เคยค่ะ
จริงได้กินขนมหรือเปล่าไม่กินเลยหนูสือ
ครับ
ไม่ได้กินขนมเลยเนาะ
ครับ
เอาแบบใส่เป็นปี๊บมาเลยเอาขนมมาเยอะๆหลายๆปี๊บ มาให้เด็กๆยกมา ดีไหมลูก
ดีแล้วค่ะ
ใครอยากกินไหมตอนนี้ อยากไหมใครอยากกินไหมลูก มากอดทีนึงก่อนเร็วยิ้มแล้วมากอดก่อนเร็ว กอดแล้วเขายิ้มแล้วยิ้มแล้วหันให้ผู้ชมดูซิยิ้มแล้วยิ้มแล้วไปกินขนมอะไรดีหนูเลือกอะไรดีมาเลือกก่อนก่อนมาชิมนิดนึงเอาไหนปุ๊บอันนี้มาพี่อูแกะชิม เอามาหนูครัวมา เอาหยิบเลยหยิบเลย เอาไหมลูกน้องครัวดูสิไหมหยิบนิดเดียวอ่ะ เนอะเอาแล้วหนูจะเอาอันไหนลูกหนูครัวเอาอันไหนลูกเอาอันนี้เอานี้เอาเปิดตรงนี้เลยมาพี่อูเปิดตรงนี้เอา เปิดเอางั้นโอ้มาอ้วล้วงเลยลูกเอาไปแบ่งพี่ๆเอาไปเลยไปเลยเอามา มาให้แล้วโอ้ยดูสิเอาแบ่งอีกแบ่งอีกไปครับ ให้ไหมให้ไหมลูก ให้ เน้นฉันตอนนี้ได้ไหมได้ไม่ได้ ได้ไหมไม่ได้เนอะ แหมผมก็อยากให้น้องได้ กินนู่นกินนี่ให้หมดเลย อ้าวทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะมูลนิธิเวิร์คพอยท์ขอบคุณนะฮะทุกๆคนที่ช่วยด้วยนะหรือใครอยากจะสนับสนุนอย่างไรก็มีหลายวิธีเชิญเลยนะครับวันนี้น่าจะเป็นมูลค่ามากที่สุดเท่าที่เคยทำรายการมาประมาณ 150,000 ครับ เราจะมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ครับ
มันจะมีเกมเพื่อพิสูจน์ว่าเด็กพวกนี้อยู่กับผัก นะ คุณตัวอยู่กับผัก
ครับ
แล้วก็ข้ามเรื่องราวผักนี้ไปให้ได้แล้วก็รับสิ่งนี้กลับไปให้ได้นะครับปัญญาปันสุขครับ
วันนี้พิเศษจริงๆครับแจกแบบไม่บรรยะบรรยังแต่ถ้าจะเอาของปันสุขทั้งหมดนี้กลับไปบ้านต้องเอาชนะเกมที่เกี่ยวกับผักนี้ไปให้ได้ก่อนนะครับแล้วเกมจะเป็นแบบไหนนั้นไปดูกันเลยครับ
เวลาแห่งความสุขกำลังเริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะเขายืนอยู่ตรงนี้ เป็น4+1ก็จะพูดเรื่องราวผักที่เขาช่วยกันอยู่
ครับ
เขาน่าจะรู้จักเรื่องราวผักพอสมควรไหม
รู้ครับ
ตัวเล็กนี่ด้วยเหรอหนูครัวด้วยเหรอ
ตัวเล็กน่าจะรู้อยู่ครับ
โอ้โหรอลุ้นเลยครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมเรามีให้ปิดตานะฮะเดี๋ยวเล่นทีละคนจากง่ายไปยาก แล้วคนหนึ่งคนนั้นจะเจอผักพืชผักที่มันคล้ายกันมาก นะฮะซ้ายหรือขวา แล้วตามโจทย์จะให้หยิบอะไรหยิบมาให้ถูกเท่านั้นเอง และต้องถูกทั้งหมด1 2 3 4 5ผิดไม่ได้เลยเรียงจากง่ายไปยาก หนูรู้จักผัก ทุกอย่างพอไหวไหมลูก
รู้จักค่ะ
เนอะกว้างได้หนูสืออะไรพอรู้ไหมลูก
รู้อยู่ครับ
รู้อยู่นะน้องจิ้งรู้จักผักเยอะไหมครับ
พี่คือคนสอนเองค่ะ
อ๋อเป็นคนสอนนะแล้วเริ่มมีรอยยิ้มมากๆเลยครับเนี่ยห่วงคนนี้คนเดียวแล้วครับหนูครัว
ใช่
นะฮะแล้วตอนนี้แบบ
ตอนนี้แหละคนเล็กที่สุดจะพาเรามาอยู่ด้วยกันคือคนนี้แหละครับ
ไม่รู้อะไรเลย จะได้ไม่ได้ก็คนนี้แหละเอาละมันจะมีอยู่5คำตอบคุณพี่ตัวจะจัดยังไงใครจะเป็นคนที่ง่ายที่สุดก่อน
เอาตัวเล็กก่อนเลยก็ได้
โอ้ยนี่เริ่มเลยนะเนี่ยถ้าคุณเริ่มผิดก็ไปเลยนะเนี่ย ตอนนี้นี่ขออ้อนวอนแล้วครับ โอ้โหอันที่หนึ่งแบบขอเปลี่ยนก่อนเลยนะครับอันนี้เอาง่ายที่สุดก่อนเพราะเขาตัวเล็กเนาะ
ครับ
พระยังไม่รู้
ใช่ครับ
ง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงหรือยากขึ้นมาอีกนิดนึงจะเป็นใครครับ
หนังสือไปเลย
อ๋อหนังสือไปเลยอ๋อมันอย่างนี้เลยเนาะคนที่3ขึ้นมายากขึ้นมาอีกนิดนึงให้ใคร
ให้น้องจิ้งไหม
อ๋อนี่เรียงอย่างนี้เลยนะ
เลี้ยงไปเลยครับ
อ๋อ4ล่ะ
สีให้พี่เข้าไปเลย
พี่วางเนาะเนาะอ๋องั้นคุณตัวเอายากสุดนะ
ครับผม
โอ้โห เอาละเริ่มคนแรกเลย เริ่มคนแรกไม่รู้รู้เรื่องหรือเปล่าด้วยเนี่ย โอ้โหเอาละเป็นเรื่องงั้น
ลุ้นที่สุดแล้วครับ
โอ้โหประเดิมข้อแรกด้วยน้องครัวกันเลยครับซึ่งก็เป็นคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดบอกเลยครับว่าความหวังของพี่น้องเนี่ยอยู่ในกำมือของเด็กคนนี้แล้วนะครับอ้าวสู้ๆครับน้องครัว
มันเหมือนกันมากนะฮะ ลองดูผิวพรรณเนี่ยแค่มือสัมผัสกับเด็กตัวเล็กสุดที่กำลังกังวลที่สุดเลยนะ เอาเราจะให้หากะหล่ำปีให้เจอ
กะหล่ำปี
กะหล่ำปลีกับผักกาดแก้วถ้ามองไม่เห็นเนี่ยแยกลำบากมากๆเลยครับแล้วเด็ก6 ขวบคนนี้จะเลือกถูกไหมล่ะครับเนี่ย
น่าจะเนาะ
ใช่ไหมอันไหนใช่กะหล่ำปีครับ
อันไหนคือกะหล่ำปี
เฮ้ยมีสันหัวแล้วอันไหนจริงเปล่า
โอ้อัน
นายยกขึ้นมา
ยกขึ้นหน่อย
ใช่เหรออันไหนไม่ใช่ลูกอันไหนไม่ใช่
โอ้
อันนี้ไม่ใช่อายกอันใช่สิครับ
ยก
ครับแล้วเปิดออกมาเปิดตาเปิดตาออกมา
เปิดตา ใช่ไหมใช่ไหม
นี่อะไรครับ
ใช่ไหม
กะหล่ำปีถูกต้องเอ้ยเราลุ้นที่สุดคนเนี้ย
อะไรกลางปี
เขาชี้เลยเขาชี้เลยอ่ะเอาแล้วเอาแล้วได้อยู่ด้วยกันแล้วท่านผู้ชม โอ้ยห่วงที่สุดนะแต่รอดแล้วนำร่องดีมากสุดยอด คนที่สองมาพี่ตัวปิดตา สองอย่างจะเหมือนกันมากนะครับพืชผักนี้หาให้เจอนะครับมาครับ เห็นมาก็อยู่แล้วนะครับว่า มันคล้ายกันมากครับ หนึ่งบรอกโคลีหนึ่งกะหล่ำดอก
จับไว้จับไว้
เอากะหล่ำดอกครับไม่ต้องรีบนะกะหล่ำดอกคืออันไหนเขารู้จักกะหล่ำดอกไหม
อ่า น่าจะรู้ครับ
เอาบรอกโคลีไม่เอานะกะหล่ำดอกครับโอ้ยเสียวมือมากเลย กะหล่ำดอกอันไหนครับใจเย็นๆนะ
สักคำดู
ได้ไหม โอ้ยใจจะขาด โอ้ย
แม่ลุ้นกันจนเกรงไปหมดแล้วแหละครับ ซึ่งกะหล่ำดอกกับบรอกโคลี่ก็มีลักษณะที่คล้ายๆกันเหลือเกินครับ แบบนี้น้องสือจะตอบถูกเพื่อเป็นจิ๊กซอว์ไปสู่ของปันสุขได้หรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ